สวัสดีค่ะ โพสต์ถึงใคร พชร์ อานนท์เหนื่อยใจจริงๆ เจอกี่ครั้งกี่หนก็เตือนผิดก็ว่าไปตามผิด สังหรณ์อะไรไม่เคยผิด พชร์ อานนท์เหนื่อยใจจริงๆ เจอกี่ครั้งกี่หนก็เตือนผิดก็ว่าไปตามผิด โพสต์ถึงใครเตือนจนเหนื่อยก่อนลบโพสต์ทิ้ง ท่ามกลางวงการบันเทิงกำลังระอุไม่พักชาวเน็ตตาไว มือดีไวแคปทัน พชร์ อานนท์โพสต์แล้วก็ลบทิ้งไป โดยผู้กำกับ เคลื่อนไหวผ่านโซเชียลโพสต์ข้อความปริศนา พชร์ อานนท์โพสต์ถึงใครกันข้อความว่าเตือนแล้วเตือนอีก เตือนจนกูเหนื่อย เจอกี่ครั้งกี่หนก็เตือนเหนื่อยใจจริงๆ สังหรณ์อะไรไม่เคยผิด พร้อมแคปชั่นอีกด้วยว่า เหนื่อยหน่ายใจ คนรู้จักก็เตือนกัน ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูก งานนี้หลายคนก็โยงว่าน่าจะหมายถึงฟิล์มรัฐภูมิที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงตอนนี้ หนุ่มกรรชัย ซึ่งพชร์ อานนท์ถือเป็นคนปลุกปั้นฟิล์มเข้าวงการและมีความรักสนิทสนมกันมานานด้วย ขอบคุณข่าวสดค่ะ